จากเรื่องราวของการเลือกตั้งนายกอบจ.และก็สอบจ.นะครับเราไปต่อประเด็นร้อนทีนี้ครับต่อไปนะครับ ประเด็นร้อนต่อไปนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของ ข่าวอาชญากรรมที่เกิดขึ้น คดีที่มี มือปืนครับบุกยิงผอ.โรงพยาบาลครับแต่ว่ายิงอยู่ที่คลินิกครับ น่าจะเป็นครั้งที่2แล้วมั้งฮะที่มีปรากฏการณ์อย่างนี้ปกติแล้วอาชีพหมอนี่ครับเป็นอาชีพที่ทุกคนก็ให้ความรักความศรัทธาเป็นอย่างมากนะครับมีน้อยครั้งครับที่จะมีการทำร้ายหมอนะครับ แต่ว่าครั้งนี้บุกยิงครับในคลินิกเลยนะครับ แล้วก็ตอนนี้สามารถจับกุมได้แล้ว ชาวบ้านกว่า300คนมุงดูรุมด่านะครับขณะที่ทำแผนยิงผอ.โรงพยาบาลพระจอมเกล้าครับ เราไปดูกันนะครับจากทางด้านมติชนนะครับเป็นข่าวที่เป็นข่าวใหญ่ไปเลยนะพูดง่ายนะฮะเป็นข่าวใหญ่ทีเดียว เป็นข่าวที่หลายคนคงคิดว่าในส่วนของทางด้านสื่อ ทีวีน่าจะมีการรายงานค่อนข้างจะละเอียดนะครับ แต่ว่าผมนำข่าวนี้มาเพื่อที่จะ เป็นอุทาหรณ์นะครับ คือไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นแต่ก็เกิดขึ้นนะฮะเป็นเรื่องที่น่าสะเทือนใจมากทีเดียวครับ จากทางด้านมติชนนะครับรายงานอย่างนี้บอกว่าเมื่อวานนี้ครับเวลา 12 นาฬิกานะครับเป็นช่วงของการเลือกตั้งนายกอบจ.และก็สอบจ.อยู่ด้วยนะครับ พลตำรวจตรีอุทัยกวินเดชาธรคนนี้ก็เป็นผู้การจังหวัดเพชรบุรีครับพร้อมด้วยพันตำรวจเอกรณกรประคองศรีผู้กำกับของสภอ.เมืองเพชรบุรีนำตัวนายเด่นภูมิสังทองอายุเพียงแค่22 ปีเองครับ ผู้ต้องหาที่ก่อเหตุใช้อาวุธปืนขนาด 9 ซุปเปอร์บุกเข้าไปยิงนายแพทย์ชุมพลเดชะอำไพครับผู้ในการโรงพยาบาลพระจอมเกล้าจังหวัดเพชรบุรีเจ้าของคลินิกแพทย์ชุมพลเสียชีวิตภายในห้องตรวจโรคภายในคลินิก เดินทางมาทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่คลินิกนายแพทย์ชุมพล ถนน มาตยาวงศ์ครับตำบลท่าราบอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีนะฮะ บรรยากาศของการทำแผนดังกล่าวนะครับ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศนะฮะ มีพี่น้องประชาชนจำนวนมากกว่า300คนครับเข้ามามุงดูการทำแผนประกอบคำรับสารภาพทำให้เจ้าที่ตำรวจต้องใช้กำลังพลกว่า40นายพร้อมด้วยกำลังเจ้าที่มูลนิธิสว่างสรรเพชร ธรรมสถานและก็อส.เพชรบุรีครับร่วมควบคุมฝูงชนครับ เนื่องจากเกรงว่าจะมี เหตุการณ์ชุลมุนเกิดขึ้น ก็เลยมีการควบคุมฝูงชน และก็การทำแผนประกอบคำรับสารภาพเริ่มต้นจาก การนำนายเด่นภูมินี้ไปที่รถเก๋งสีขาวนะครับที่นายเด่นภูมิใช้เป็นพาหนะขับมาจอดบริเวณฝั่งตรงข้ามกับคลินิกจากนั้นก็ควบคุมตัวนายเด่นภูมิมาทำแผนขณะเข้ามาติดต่อเข้าทำทีมาขอตรวจที่บริเวณเคาน์เตอร์ครับจากนั้นนายเด่นภูมิก็เข้าไปตรวจรักษาโดยมีนายแพทย์ชุมพลเป็นผู้ตรวจรักษาเสร็จสิ้นได้เดินทางออกมาจากคลินิกไปที่รถเก๋งสีขาวอีกครั้งแล้วก็หยิบอาวุธปืนที่เก็บซ่อนไว้ในรถออกมาติดตัวครับก็แสดงว่ามีการวางแผนล่วงหน้านะแบบนี้ครับ อันนี้ก็หนักนะครับถ้าเผื่อเป็นการยิงด้วยโทสะ อาจจะโทษนี้อาจจะประมาณหนึ่งแต่ว่าถ้าเผื่อมีการพกอาวุธปืนมาแล้วก็มีการวางแผนล่วงหน้านี่โทษหนักเลยครับผมโทษหนัก ปรากฏว่ากลับไปรถเก๋งอีกคันหนึ่งแล้วก็ไปหยิบอาวุธปืนที่ซ่อนไว้ในรถออกมาติดตัวครับแล้วนายเด่นภูมิก็เดินกลับมาที่คลินิกพูดคุยกับเจ้าที่ประจำเคาน์เตอร์แล้วก็เปิดประตูห้องตรวจเข้าไปใช้อาวุธปืนยิงนายแพทย์ชุมพลเสียชีวิตคาห้องพักครับ นะฮะ โดยการทำแผนประกอบคำรับสารภาพดังกล่าวนะครับพี่น้องประชาชนจำนวนมากครับต่างก็ร้องตะโกนด่าทอสาปแช่ง ให้นายเด่นภูมิต้องรับโทษประหารตายตกตามไปนะครับตามผลกรรมที่ก่อขึ้นและก็มีพี่น้องประชาชนจำนวนหลายรายครับร้องไห้ครับเสียใจกับการจากไปของนายแพทย์ชุมพลครับ ทางนี้ก่อนทำแผนประกอบคำรับสารภาพเจ้าที่ตำรวจเองก็ได้มีการจัดทำระเบียบและก็กันประชาชนนะครับออกนอกเขตใกล้ชิดและก็นำหน้ากากอนามัยหรือว่าแมสมาแจกจ่ายให้พี่น้องป้องปายนะครับที่ยืนมุงดูกันอยู่เพื่อป้องกันโควิด -19 ด้วยแม่ต้องขอบคุณทางด้านตำรวจนะครับที่มีความรอบคอบในเรื่องนี้ครับแม้แต่คนร้ายเองก็ยังสวมแมสเลยนะครับสวมแมสเลย ทีนี้ขณะเดียวกันทีนี้ครับ ทางด้านลูกชายทีนี้ครับ ไม่เชื่อในคำให้การของผู้ที่ เป็นมือปืนครับ คือมือปืนนี้ให้ คำสารภาพบอกว่า สาเหตุที่ยิงนี่คือเป็นเพราะว่าไม่พอใจการทำงานของ โรงพยาบาลครับ ไม่พอใจนะครับ โดยทางด้านนายเดชาพลเดชะอัมภัยนะครับบุตรชายนายแพทย์ชุมพลเดชะอัมภัยผู้ในการโรงพยาบาลพระจอมเกล้าจังหวัดเพชรบุรีเจ้าของคลินิกแพทย์ชุมพลที่ถูกคนร้ายเสียชีวิตยิงเสียชีวิตอย่างอุกอาจในคลินิกที่จังหวัดเพชรบุรี ทางด้านนาย เดชาพลเปิดเผยบอกว่าตนเองยังติดใจมูลเหตุจูงใจของการสังหารบิดาของตนที่นายเด่นภูมิผู้ก่อเหตุครับ สารภาพว่าทำไปเพราะไม่พอใจการทำงานของภาครัฐ ซึ่งหากเป็นเหตุผลดังกล่าวทำไมนายเด่นภูมิจึงเจาะจงมาที่นายแพทย์ชุมพลบิดาของตนครับ แล้วหากคนร้ายมีอาการเมายาเสพติดหรือไม่พอใจและเกิดสติแตกควบคุมอารมณ์ไม่ได้ครับ ก็ต้องมีการพูดจาโวยวายหรือแสดงอาการไม่พอใจก่อนก่อเหตุ แต่ว่าจากภาพวงจรปิดที่เห็นนะครับเดี๋ยวเราจะให้ไปดูภาพที่ เกิดเหตุนะครับ เดี๋ยวให้ดูภาพนะฮะ นี่ฮะภาพนี้ครับ ถ้าเผื่อเราดูจากภาพนะครับเขาก็เหมือนที่ผมกล่าวไปเมื่อสักครู่นี้ทำทีมาเป็นผู้ป่วย มารักษานะฮะเดี๋ยวขอเริ่มต้นจากภาพอีกครั้งหนึ่งครับ คือทำทีเป็นผู้ป่วยมารักษานะครับเข้าพบคุณหมอ หลังจากนั้นก็เดินกลับไปที่รถยนต์สีขาวและก็นำอาวุธปืนครับกลับมาและก็บุกเข้าไปยิงท่านผอ.ในห้องตรวจครับ ไม่มีอาการแสดงความไม่พอใจก่อนเกิดเหตุนะครับและก็จาก ภาพวงจรปิดที่เห็นมีเสียงคนร้ายถามว่าคุณหมออยู่ข้างในหรือไม่แล้วก็เปิดประตูเข้าไปยิงเลยครับจึงไม่เชื่อว่าเป็นเหตุที่เกิดจากความไม่พอใจแล้วเกิดระเบิดอารมณ์ออกมาการใช้อาวุธปืนยิงก็ ไม่เหมือนกับเป็นการข่มขู่เพราะว่ายิงหลายนัดเหมือนประสงค์ให้ตายอย่างเดียวครับ ตนรู้สึกว่าเป็นการก่อเหตุที่มีการวางแผนมาก่อนและก็เชื่อว่าน่าจะมีมูลเหตุอื่นในการก่อเหตุครั้งนี้ครับ มากกว่าประเด็นที่นายเด่นภูมิกล่าวอ้างอย่างแน่นอนก็เลยขออยากให้เจ้าที่ตำรวจครับสืบสวนและก็ขยายผล เพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงต่อไปด้วยครับ และก็นอกจากนี้นะครับในส่วนของข้อกล่าวหาที่ตำรวจตั้งเอาไว้บอกว่าฆ่าคนตายโดยเจตนานะครับจากพฤติกรรมของนายเด่นภูมิที่มีการเดินกลับไปหยิบอาวุธปืนที่รถนะครับแล้วก็เดินกลับมานะฮะนี่กำลังเดินกลับมาครับ เดินกลับมา แล้วก็พอเดินกลับมาก็ถามอีกครั้งหนึ่งว่าคุณหมออยู่ไหมนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นครับก็บุกเข้าไปในห้องครับเปิดประตูนะฮะ แล้วก็ ชักปืนออกมาครับคอยดูนะฮะภาพนี้ครับ พอถามอีกครั้งว่าอยู่ไหมแล้วก็เข้าไปในห้องแล้วก็ได้ยินเสียงปืนดังทีนี้ครับสองคนนี้คนหนึ่งวิ่งหนีออกไปนะฮะออกนอกห้องอีกคนหนึ่งตกสะเพอครับนั่งไม่รู้จะทำอะไรยืนปิดหน้าอยู่ครับครับนี่คือในส่วนของ ทางด้านเหตุการณ์จากทางด้านคลิปวิดีโอนะครับเป็นอย่างนี้ครับ นะฮะ ก็ถือว่า น่าจะเข้าข่ายก็คือมีการเตรียมการไตร่ตรองไว้ล่วงหน้าแล้วครับก็เลยขอให้ตำรวจครับเพิ่มข้อหาฆ่าคนตายโดยไตร่ตรองไว้ก่อนอีก1ข้อหาด้วยครับ นี่ทางด้านบุตรชายของคุณหมอชุมพลนะครับก็คือนายเดชาพลเดชะอำไพครับซึ่งเป็นบุตรชายของนายแพทย์ชุมพลเดชะอำไพที่เป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลพระจอมเกล้าจังหวัดเพชรบุรีนะครับแต่ว่า เป็นช่วงของวันหยุดคุณหมอก็มาเปิดคลินิกนะครับแล้วก็ถูกยิงตายคาคลินิกครับ เป็นอย่างนี้ครับ ซึ่งก็เป็นเรื่องที่น่าเสียใจนะครับที่เราสูญเสียบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถ และก็ทางด้านมือปืนบอกว่าเพียงแค่ ไม่พอใจกับการให้บริการของโรงพยาบาล ก็เลยบุกยิงผอ.โรงพยาบาลนะครับ ซึ่งฟังดูแล้วก็ไม่สมเหตุสมผลครับน่าจะมีแรงจูงใจอย่างอื่นอะไรมากกว่านะครับต้องดูอีกครั้งหนึ่งว่าแรงจูงใจที่ว่านี้คืออะไรนะครับ นะฮะ นี่ครับเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับเมื่อวานนี้ครับในช่วงของการเลือกตั้งนะครับ ทีนี้ถ้าเผื่อใครนะครับ ต้องการที่จะซื้อบ้านวันนี้ครับตรงไปทางด้านเจริญทรัพย์นะครับตอนนี้เจริญทรัพย์เขามีโครงการพิเศษตามมา2โครงการคือเจริญทรัพย์โมเดิร์นนะครับโครงการที่2อยู่ที่ซอยรุ่งโรจน์นะครับเยื้องๆกับโตโยต้าดีเยี่ยมโครงการนี้มีทั้งหมด25หลังด้วยกันนะครับแล้วก็ โครงการที่3อยู่ที่บ้านจันทร์ครับวารินชำราบทางไปจังหวัดศรีสะเกษโครงการนี้มีทั้งหมด85หลัง ซึ่งแน่นอนนะครับโครงการนี้มีการพัฒนาต่อเนื่องมาจากโครงการโมเดิร์น1หน้าวัดบ้านตำแยนะครับ ซอยชยางกูล40ที่บ้านนะครับหน้าวัดบ้านตำแยครับและเขามีการนำเอาความต้องการของคุณลูกค้ามาพัฒนาโดยเปลี่ยนหลังคานะครับเป็นทรงปั้นหยาสีเทาเข้มแต่ว่าฟังก์ชันของการใช้งานยังคงเหมือนเดิมครับ3ห้องนอน2ห้องน้ำ1ห้องครัว1ห้องรับแขก1ห้องรับประทานอาหารและก็ด้านหลังมี พื้นที่ ก่อสร้างเป็นห้องซักล้างได้ด้วยครับสามารถจอดรถได้ถึง2คันด้วยกันนะครับ และก็โครงการนี้แน่นอนเป็นโครงการของบ้านคุณภาพโดยคนรักบ้านนะครับก็ วงกบประตูนี้ใช้ไม้แขวนครับตอกเสาเข็มทุกหลังนะครับมีระบบของการกำจัดปลวกแบบก่อใต้อาคารรับประกัน3ปีครับแล้วก็มีระบบสายไฟฟ้าร้อยท่อทั้งหลัง พื้นบ้านนี้ใช้กรานิโต้ครับติดตั้งถังบำบัดพร้อมสรรพใช้เหล็กบรสตราช้างสุขภัณฑ์คอตโต้ตราช้างครับเรียกว่าก่อสร้างด้วยวัสดุคุณภาพจาก SCG อย่างแท้จริงครับและก็โครงการนี้มาพร้อมกับสนามเด็กเล่นสปอร์ตคลับและก็ศูนย์สุขภาพนะครับโครงการ2นี่อยู่ซอยรุ่งโรจน์เยื้องกับโตโยต้าดีเยี่ยมโครงการ3อยู่ที่บ้านจันทร์นะครับ ซื้อวันนี้จองวันนี้แถมฟรี8รายการนะครับมุ้งลวดพัดลมดูดอากาศห้องครัวชุดซิงค์ครัวปั๊มน้ำอัตโนมัติถังเก็บน้ำแกรนิตเครื่องทำน้ำอุ่นและก็รวมทั้งค่าโอนค่าติดตั้งน้ำประปาไฟฟ้าพร้อมสรรพดูแลให้พร้อมสรรพเลยครับถ้าเผื่อท่านสนใจนะครับติดต่อหาคุณสุนันท์ครับ 0856321118 0856321118 นะครับและขณะเดียวกันทางด้านคุณเกตเองก็แจ้งมาว่าเจริญทรัพย์วิลล่าโครงการ 12 นะครับอยู่ที่ซอยชยางกูล 44-2 นี่ครับ ตอนนี้เขานำเอาบ้านที่ยังเหลือค้างอยู่นะครับนำมาลดราคาหลังละ 120,000 บาทถึง 150,000 บาทครับติดต่อหาคุณสุนันท์ด่วนนะครับ หลังจากที่มีบ้านแล้วอยากจะมีรถขับไปที่ทางด้านอีซูซุตังปากภาคอีสานวารินชำราบเดชอุดมน้ำยืนและก็บุญทริกนะครับเขาเองก็เป็นตัวแทนจำหน่ายทางด้าน Isuzu D-Max เครื่องยนต์ 1.9 DDI และก็ 3.0 DDI Blue Power แรงจัดและก็ประหยัดน้ำมันแรงจัดเพราะว่า นะครับตอนนี้เขามีการเปลี่ยนเครื่องยนต์บล็อกใหม่ตัว 3.0 นะครับเป็นเครื่องยนต์บล็อกใหม่ให้แรงม้าสูงถึง 190 แรงม้าแรงบิด 450 นิวตันเมตรครับส่วนตัวเครื่องยนต์ 1.9 เป็นเครื่องยนต์บล็อกเดิมแต่ว่าเป็น Gen 2 ครับให้แรงม้า 150 แรงม้าตัวแรงบิด 350 นิวตันเมตรภายนอกนี่คือดูดีมากเลยครับผม สง่านะครับน่าเกรงขามแต่ว่าภายในสวยหรูหราครับประหนึ่งว่าเป็นรถเก๋งซีดานประหนึ่งว่าเป็นรถ SUV ชั้นดีแต่นี่คือรถกระบะนะครับมีทั้งกระบะตอนเดียวกระบะแคบกระบะ10ประตูกระบะยกสูงและก็ออฟโรดอย่างเช่น V-Cross ด้วยและไม่พอตอนนี้นะครับเขายังมีการนำเอาตัว Mu X ใหม่ครับมาให้ท่านทดสอบด้วยครับไปดูโฉมหน้านะครับของตัว Mu X ครับสวยจริงๆครับ มิตินะครับกว้างยาวสูงกว่าเดิมครับและก็กว้างยาวสูงกว่าคู่แข่งด้วย ตัวท็อปนี่ราคาเริ่มต้นเพียงแค่ 1,579,000 ในขณะที่คู่แข่งนี่ขาย 1,800,000 1,900,000 ครับแต่ว่าออปชั่นของ Mu X ตัวใหม่นี้มากกว่าครับและก็สวยงามมากอยากให้ท่านเข้าไปเลือกซื้อนะครับมีทั้ง เครื่องยนต์ 3.0 และก็เครื่องยนต์ 1.9 ครับท่านสามารถที่จะเข้าไปเลือกซื้อเลือกขับได้เลยนะครับที่อิซูซุตังปักภาคอีสานทั้งสาขาวารินเด่นอุดมน้ำยืนและก็บุญทริกครับ ในขณะเดียวกันนะครับทางด้านราชเวชเองก็ส่งข่าวมาครับตอนนี้ โรงพยาบาลราชเวชอุบลราชธานีครับมีการฉลองครบรอบ 25 ปีแล้วครับมีการพัฒนาองค์กร อย่างเรียกว่าโอ้โหตอนนี้ก้าวไปสู่ความเป็นมืออาชีพอย่างแท้จริงครับ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านแพทย์พยาบาลและก็บุคลากรภายในโรงพยาบาลและก็รวมทั้งอุปกรณ์เครื่องมือทันสมัยมากครับ และตอนนี้เขามีความพร้อมนะครับเปิดศูนย์อุบัติเหตุฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงครับสายด่วน 086 207 000 นะครับพร้อมให้บริการผู้ป่วยที่บาดเจ็บจากอุบัติเหตุและก็ความเจ็บป่วยที่ไม่คาดคิดครับให้การดูแลรักษา โดยทีมบุคลากรผู้เชี่ยวชาญพร้อมอุปกรณ์ช่วยชีวิตที่ทันสมัยครับ นั่นคือเขามีการสร้างระบบทางด่วนฉุกเฉินสำหรับผู้ป่วยภาวะ หัวใจขาดเลือดหรือว่า โรคหลอดเลือดสมองอย่างทันท่วงทีนะครับและก็รวมทั้งระบบของอุบัติเหตุด้วยครับ โดยมีรถ ambulance นะครับประหนึ่งว่าเป็นรถ ICU เคลื่อนที่ครับมีแพทย์พยาบาลประจำรถ ambulance ครับและก็มีการเก็บข้อมูลผู้ป่วยนะครับส่งมาที่แพทย์ผู้เชี่ยวชาญที่โรงพยาบาลพอมาถึงโรงพยาบาลนี้สามารถรักษาได้อย่างทันท่วงทีนี่คือศูนย์อุบัติเหตุฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงนะครับสายด่วน 086 207 000 โรงพยาบาลราชเวชนะครับอุบลราชธานีเราครับเรียกว่าก้าวไปสู่ความเป็น องค์กร มืออาชีพอย่างแท้จริงครับนะฮะถ้าเผื่อใครที่สนใจนะครับสามารถที่จะเข้าไปสอบถามรายละเอียดได้นะครับที่โรงพยาบาลนะครับซึ่งผมเชื่อว่าท่านจะพอใจอย่างแน่นอนครับ